สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับรูปแบบการ ทำอินโฟกราฟิกในโปรแกรมของ PowerPoint นะครับ วันนี้ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งมานำเสนอนะครับ ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคน นำไปฝึกทำแล้วก็ปรับใช้เป็นงานของตัวเองนะครับ ก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้นะครับ นี่ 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 โอเคนะครับ อยากจะดูว่าทำยังไงไปดูกันเลย อันดับแรกเข้ามาตรงที่หน้าแรกก่อน จากนั้นกดไปตรงที่คำว่าสไลด์ใหม่ กดไปหนึ่งครั้งเลือกคำว่าว่างเปล่า จากนั้นก็ทำลูกศรขึ้นมาหนึ่งอัน รูปแบบเส้นกรอบรูปร่างไม่มีสีเติมเป็นสีแล้วแต่ใครจะชอบสีไหนกด Control ค้างไว้แล้วก็ชิปค้างไว้ด้วย ขยาย ประมาณนี้ จากนั้นก็ลากให้ยาว โอเคจะได้ประมาณนี้ จากนั้นมาตรงที่คำว่าออกแบบครับ เราจะเติมสีรูปร่างก่อนในการจัดรูปร่างพื้นหลัง มาตรงคำว่าไล่ระดับ คำว่าไล่ระดับตรงนี้ใครต้องการที่จะ แบบไหน นะครับก็ได้เลยตามสบายเลยนะครับ ผมจะทำเป็นสีเทาข้างหลัง หน่อยๆประมาณนี้ ทิศทาง เลือกทิศทางก็ เอาแบบไหนก็ได้นะครับผมเอาแบบนี้นะครับ ขออภัยนะครับเอาแบบนี้ดีกว่า อืมเอาแบบที่สองก็แล้วกันนะครับ จากนั้น เราก็จะมาทำตัวนี้นะครับ วงกลมตรงนี้ก่อน โดยการเลือกมาตรงที่หน้าแรก มาตรงที่หน้าแรกก็ได้นะครับเลือกคำว่าวงกลม กดคลิกลงไปหนึ่งครั้งเส้นกรอบรูปร่างไม่มีนะครับสไลด์รูปร่างกดมาตรงที่ลูกศรหนึ่งครั้ง จากนั้นมาตรงที่คำว่า ไล่ระดับ ตรงนี้ จุดเปลี่ยนการไล่ระดับสีให้เพิ่มเป็นสามอันนะครับอันแรก ให้ให้ทำเป็นสีขาวล้วนส่วนอันที่สอง ให้ทำเพิ่มขึ้นมาทีละระดับนะครับเขาบอกว่าเข้มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สามเข้มขึ้นมาอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากได้ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตขยายหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคเราจะได้เห็นอย่างชัดเจนจากนั้น ทิศทาง ทิศทางให้เอาตรงคำว่าแนวทะแยงซ้ายล่างไปบนขวานะครับไปขวาบนนะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งจากนั้นมาตรงที่คำว่าเส้น กดไปตรงที่คำว่าเส้นทึบ ความกว้างนะครับ เลือกเป็นเลือกขึ้นมาประมาณสาม โอเค จากนั้นก็มาตรงที่คำว่าไล่สีนะครับ ไล่ระดับสีนะครับ ไล่ไล่ระดับสีตัวนี้ก็คือการไล่ระดับสีของเส้นขอบนั่นเองนะครับ กดทิ้งไปเราจะใช้จุดเปลี่ยนการไล่ระดับสีแค่สองจุดนะครับ ก็คือจุดแรกก็คือทำเป็นสีขาวล้วนนะครับ อันที่สองสีขาวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณนี้แล้วจากนั้นมาตรงที่คำว่า Effect กดไปหนึ่งครั้ง เลือกคำว่าเงานะครับ ค่าที่ตั้งไว้เลือกอันที่สาม โอเค ได้แล้วนะครับ ระยะห่างเพิ่มขึ้นเป็นสักสิบก็แล้วกัน เงาปกติก็จะไม่ชัดนะครับ ความไม่ชัดเพิ่มขึ้นสักยี่ผมจะเพิ่มเป็นยี่สิบนะ โอเค เราได้วงกลมแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดย่อลงมา จะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังยังไหลยังใหญ่อยู่นะ ย่อลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เพื่อเป็นการให้ดูง่ายนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็หมุนตรงที่ลูกกลิ้งเมาส์เพื่อเป็นการขยายนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ชิปด้วย การย่อลงมาอีกนิดนึงนะครับ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมาทำการ Copy มันอีกอันนึงนะครับ แล้วก็ทำการย่อลงมา โอเค จะได้ประมาณนี้ ผมจะ move เป็นอันเดียวกันนะครับ โดยการกด Ctrl แล้วก็ G โอเค ตอนนี้เป็นอยู่เขารวมกันแล้วนะครับ ไม่แตกไม่แตกแยกออกจากกันแล้วนำมาจะมานำมาวางตรงนี้ไว้สี่จุดนะครับ โดยการกด Ctrl และ Shift พร้อมกันนะครับ กดค้างไว้ กดดึงรูปภาพตรงนี้ออกมาอ่าหนึ่งอันนะครับสองอันสามอันสี่อันนะ เราได้สี่อันนะครับ Ctrl ค้างไว้ก่อนนะครับ คลิกไปตรงที่วงกลมอันแรกกด Ctrl ค้างไว้ คลิกไปตรงที่สอง ตรงที่สาม และตรงที่สี่ มาตรงที่รูปแบบจัดแนวนะครับ กระจายแนวนอน โอเค การกระจายแนวนอนตรงนี้ มันจะทำให้เราเห็นว่าช่องไฟระหว่างวงกลมนั้นจะเท่ากันนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมาทำตรงนี้นะครับ เส้นแบบนี้ ก็มาเลือกตรงที่คำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประมาณนี้นะครับ กดแล้วก็ลากลงมา เส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่มี จากนั้นเติมสีเป็นสี เป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับ เป็นสีขาวมาตรงที่คำว่า Effect ค่าที่ตั้งไว้เลือกอันที่สองนะครับ ผมเลือกอันที่สองนะครับ จากนั้น คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนำไปไว้หลังสุดได้ไหมโอเคแบบนี้ อันนี้คือการนำไปไว้หลังสุดนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงขออภัยที หรือ เอาใหม่มันไม่เหมือนกับตัวอย่างตัวนี้นะครับ ให้คลิกมาตรงนี้นะครับขยายก่อน ขยายโดยการกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็หมุนตรงลูกกิ้งลูกกิ้งเมาส์นะครับกดมาตรงที่ สาวงกลมตรงนี้กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งและนำมาไว้หน้าสุด โอเคจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดมาตรงที่ แท่งยาวๆตรงนี้นะเส้นเส้นตรงมาตรงนี้กด Ctrl ค้างไว้ทำการ Copy มาอีกอันหนึ่ง การ Copy มาไว้อันที่สาม อย่าลืมกดชิปด้วยนะครับขออภัยกดชิปด้วยถ้าเกิดไม่กดชิปมันจะไม่มีเส้นตรงให้เราแบบนี้นะมันจะเคลื่อนนะครับเวลาเราจับลากออกมามันจะเคลื่อน โอเค วางเหมือนเดิมนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนำมาไว้หน้าสุด พูดพูดถึงในส่วนของวงกลมนะ จากนั้นอันที่สองนะครับกดชิปและ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมาเหมือนกันเช่นเดียวกัน อ่าอันนี้จะขยายหน่อยนะครับ กดมาตรงวงกลมคลิกซ้ายและนำมาไว้หน้าสุด จากนั้นตัวนี้จะทำการย่อลงมานิดนึง เพื่อความแตกต่างนะครับ ทำการลากออกมา เหมือนกันนะครับ โอเคเราสามารถที่จะจัด รูปแบบได้ไหมอย่าลืมนะครับจัดรูปแบบก็คือกดมาทั้งสี่อันเลยนะครับกด Ctrl ค้างไว้เลือกทั้งสี่อันแล้วก็มาตรงรูปแบบ จัดแนวนะครับกระจายแนวนอนโอเค ได้แบบนี้ปุ๊บ จากนั้นเราก็จะมาทำป้ายแบบนี้นะครับป้ายตัวนี้ โอเคเนาะ อ๋อขออภัยทีครับ ที่จริงเราจะทำป้ายก่อนก็ได้หรือจะทำตัววงกลมอีกตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะครับในที่นี้จะพาทำตัววงกลมก่อนนะครับมันจะง่ายดีก็คือคลิกไปตรงที่วงกลมนี่แหละนะครับกด Ctrl และ Shift ค้างไว้จับลากออกมาเลยนะครับ ทำการ Copy มันมาอีกตัวหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับทำทุกอันเลย ลากลงมาโอเค อย่าลืมกด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะครับ โอเคได้แบบนี้แล้วจากนั้นเราก็จะ สร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะครับเอาสี่เหลี่ยมมุมมนนะครับเลือกบนสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมน จากนั้นก็กดลากออกมาเลย อันนี้มันอาจจะมนไปนะครับเราสามารถปรับได้ประมาณนี้นะครับเส้นกรอบรูปร่างเลือกไม่มีทีนี้ผมต้องการที่จะให้ เหมือนกันนะครับ เงาที่เหมือนกันให้คลิกมาตรงที่ นี่ก็ได้นะครับ ตรงก้านตรงมามาตรงนี้นะครับ เส้นตรงมาตรงนี้ จากนั้นกดมาตรงที่คำว่าหน้าแรกเลือกจัดรูปแบบนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัดคัดวางรูปแบบกดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็มาวางตรงสีฟ้าเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้ แบบนี้สวยไหม แบบนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ขออภัยที เราก็เปลี่ยนได้นะครับ ผมจะเอารูปแบบสี่เหลี่ยมตัวนี้ สี่เหลี่ยมผ้ามุมมนตัวนี้ ให้เป็นเหมือนกับตัววงกลมตัวนี้ที่เราทำการตั้งค่าและจัดแต่งมาเมื่อกี้นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ยกเลิกการจัดกลุ่มก่อนนะครับ จัดกลุ่มมาตรงคำว่ายกเลิกก่อนจากนั้นกดคลิกมาตรงข้างอาจจะอันเล็กอันใหญ่ก็ได้นะครับ กดคลิกมาหนึ่งครั้ง จากนั้นมากดที่คำว่าตัวจัดวางรูปแบบนะครับ กดคลิกไปหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็มาคลิกตรงคำว่าขออภัยนะครับ มาคลิกตรงสีนี้นะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนี่นะครับ สีน้ำเงินสีฟ้านี่แหละนะครับ คลิกลงไป โอเค มันก็จะเป็นการ Copy แบบนี้มาให้เราแล้วนะครับ เอามาวางเลยทีนี้ วางเสร็จปุ๊บกด Control ค้างไว้ กด Shift ด้วยนะครับ แล้วก็ลากออกมาทำการ Copy มันออกมาซะเอาใส่ตรงนี้ก่อน โอเคนะครับทำการ Copy มาให้ทั้งสี่อัน จากนั้นกดคลิกเลือกทั้งสี่อันเลย คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนำไปไว้หลังสุด โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการใส่ตัวหนังสือ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ตัวหนังสืออะไรไปก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้สามารถที่จะใส่ตัวหนังสือหรือข้อความอะไรที่ต้องการที่จะนำเสนอไปได้เลยนะครับ สบายๆเลย โอเคนะครับ ผมจะขออนุญาตก๊อปตัวหนังสือตรงนี้มาเลยก็แล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอืมนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นตัว N นะครับ <laughs> เป็นตัวภาษาอังกฤษตัว N ธรรมดาเฉยๆ ไม่ได้ใส่ข้อความหรือเนื้อหาอะไรลงไป เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะใส่เนื้อหาอะไรลงไปเหมือนกันนะครับ บางทีก็ก็คิดไม่ออกนะครับ แต่ว่าเชื่อเหลือเกินว่าถ้าหากเพื่อนๆนำไปปรับใช้เนี่ย เพื่อนๆก็คงจะมีงานหรือว่ามีตัวหนังสือ มีเนื้อหาที่ต้องการที่จะนำไปใส่หรือปรับเปลี่ยนใช้อยู่แล้วนะครับ อาจจะใส่รายชื่อหรือเป็นรูปภาพอะไรก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราจะทำให้เป็นการเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ แบบนี้เวลาเราคลิกไปก็จะค่อยๆลงมาทีละอันแบบนี้เห็นไหม โอเคนะครับ เราก็จะมาตั้งค่านะครับ ตัวนี้ตัวที่เราทำใหม่นะ อันดับแรกให้เรารวมกลุ่มก่อนนะครับ รวมกลุ่มก็คือรวมตั้งแต่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนและข้อความที่อยู่ข้างหน้ารวมทั้งตัวไอคอนตรงนี้ด้วยนะครับ โดยการกด Control ค้างไว้แล้วก็กดคลิกไปตรงจุดแต่ละจุดที่เราต้องการรวมจากนั้นก็กด Control ค้างไว้แล้วก็ G โอเคนะครับ เห็นไหมว่ามันเริ่มรวมกันแล้วนะครับ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะกลับมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิม เราก็ไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ โดยการกดคลิกซ้ายแล้วก็นำไปไว้ข้างหลังสุด แบบนี้โอเคนะครับ หรือเราจะกดกดคลิกคุมได้ไหม ได้หมดนะครับนำไปไว้ข้างหลังสุด คลิกคลิกคุมมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกดอย่าเพิ่งกด Control นะ กดคลิกคุมมาแบบนี้ก่อน ถ้าเกิดคลิกคุมมาถึงตัวลูกศรอ่าตัววงกลมข้างบนเนี่ยมันก็จะรวมด้วยนะครับ ให้ให้ลงมาประมาณนี้ จากนั้นก็กด Control แล้วก็คลิกที่ยังยังไม่คุม โอเคนะครับเข้าใจกันนะครับโอเค ผมได้แบบนี้แล้ว สมมติว่าเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ก็มาตั้งค่า ตั้งค่าทีละอันนะครับ อย่าตั้งค่าพร้อมกันนะ ถ้าเกิดตั้งค่าพร้อมกันมันก็จะลงมาพร้อมกันนะครับ กดลงไปตรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันแรกก่อนนะครับ จากนั้นมาเลือกตรงคำว่าภาพเคลื่อนไหว กดมาตรงที่สามเหลี่ยมข้างล่างนะครับ มาตรงที่ Effect นะครับ การเข้ามาเพิ่มเติม จากนั้นมาเลือกตรงที่คำว่ายืด กดไปหนึ่งครั้ง กดตกลงนะครับ มาตัวเลือกเอฟเฟกต์ตรงนี้มาตั้งค่าก่อนนะครับ จากด้านบนแน่โอเคนะครับ อันหนึ่งอันแรกทำแบบนี้ อันที่สองก็เช่นเดียวกัน ทำเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับ เลือกคำว่ายืด จากนั้นก็มาตั้งค่าตรงนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ อันสุดท้ายแล้วนะครับ สงสัยเมาส์แบตจะหมดหรือว่ายังไงเนี่ย มันไม่ค่อยไปนะครับเมาส์ สงสัยถ่านหมด <laughs> ฮ่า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  กดตกลงมาตรง ตกลงแล้ว กดผิดอันนะครับ ขออภัยทีเมื่อกี้ ตกคำว่ายืด ตกลงมาตรงที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์ จากด้านบน โอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เซฟงานได้เลยนะครับ เราลองมากดดูก่อนก็ได้ นี่เห็นไหม ถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้สไลด์มันวิ่งลงมา แล้วก็กดคลิกไปหนึ่งครั้ง แอบลงมาแล้ว กดคลิกไปอีกหนึ่งครั้งก็ลงมา กดคลิกไปอีกหนึ่งครั้ง สไลด์ที่สามก็ลงมา กดคลิกไปอีกหนึ่งครั้ง สไลด์ที่สี่ก็ลงมา ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาศึกษานะครับ สีนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ คือผมต้องการทำเป็น guideline ให้ดู นำเฉยๆนะครับ เราจะเปลี่ยนสีก็ก็ย่อมได้นะครับ เปลี่ยนสีลูกศรใช่ไหมทุกงานเลยนะครับ เป็นสี เทาๆหน่อย อย่างนี้ก็ได้นะครับทำอย่างนี้ก็ได้ หรือเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นสีตัวนี้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสีพื้นหลัง แล้วก็ แล้วก็ทำได้นะครับ อยู่ที่ความชอบของเราว่าเราต้องการที่จะให้พื้นหลังเป็นแบบไหน โดยการมาตรงที่ไล่ ระดับ นี่แหละนะครับ โดยการมันก็มีสอนอยู่แล้วนะครับ แต่ละขั้นตอนก็จะมีสอนอยู่แล้ว ผมจะลองเลือกสีแดงให้ดู นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะนำไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับใช้ ให้เป็นงานของตัวเอง ไม่ให้เหมือนของคนอื่นก็เชิญนะครับ ยินดีเสมอ สำหรับวันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ